รีวิวเกมห่วยบอสเฮียเลยว่าจู่ๆตกลงมาจากฟ้าเชิญรับชมเลยครับ คลิปนี้เป็นรีวิวเกมห่วยภาค 2 ของเกม RPG Squad Battle ซึ่งคุณไม่ต้องดูภาคหนึ่งก็ได้เพราะแม่งเฮียพอกันเลย โอเคเชิญชมผมเลยครับ
เอาละเข้ามาใหม่แล้วเริ่มเลยแล้วทำไมใช้หอกไม่ได้วะเนี่ยกูสงสัยจริงๆแล้วพวกมึงเต้นเหี้ยกันอยู่เนี่ยหน้าจอเริ่มโหมดฝึกเลยแล้วกันแล้วทำไมไม่เอาโหมดฝึกไว้ข้างบนสุดวะกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยเริ่มมาก็พีคเลยมึงดูตัว <laughs> ยังไม่ยืนยังไม่ติดพื้นเลยเหี้ย อะไรของมึงวะ หานักธนูผู้หญิงและ สำเร็จภารกิจของเธอโอเคไป let's go อุ้ยโอ้โหหน้าแต่ละคนแม่งโคตรเท่เลยเหี้ยเหมือนแม่งเซลฟี่แม่งเปิดกล้องเซลฟี่ทันทีทันใดโดยไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยโอ้โหมีโพส2 นิ้วด้วย <laughs> What? แล้วทำไมมันมีปุ่ม PlayStation วะเนี่ยกูงงมาไงวะเฮ้ยโอ้โหพี่โอ้โหแต่ละคนมึงนี่เท่ชิบหายเลยแล้วคุณพี่นี่ทำไมดาบพี่มันหายไปเนี่ยเหมือนพี่ใส่รูปยังไม่เสร็จใช่ไหมครับเนี่ยคุณพี่แต่งรูปเสร็จยังครับเนี่ยพี่ไอ้เหี้ยแล้วทำไมธนูมึงมันถึงลูกธนูมันไม่โดนธนูวะทำไมไม่พอดีวะ โอ้ยสัตว์มึงฮาไปไหนวะเนี่ย ฮะโอ้เข้าฉากต่อสู้โหสุดยอดอุ้ยมีท่าเก๊กชนะด้วยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาNPC ที่เราต้องคุยด้วยนี่คือธนูคุณพี่นี่ปักพื้นเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแบบพร้อมมากท่าคุณนี่คุณเจอหินแล้วยังโอเคกูเจอหินแล้วเอาหินไปได้15 บาทโอ้โหคุ้มชิบหายโอเคได้ เฮ้ย อะไรวะอยู่ดีก็หายไปเฉยโอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะกู เดินมาตรงนี้มาดู สักพัก เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะ มึงใช้โปรแกรมสร้างไงวะเหี้ย <laughs> อะไรของมึงโอ้ยเนี่ยดูมีกำแพงอยู่ดีนะพอเดินมาตรงนี้ อะไรของมึงไอ้เหี้ย ด่านป่ามาดูที่ด่านป่าคืออะไร อันนั้นมันไข่วะเนี่ยเก็บหิน20 ก้อนไอ้เกมนี้มันเป็นอะไรกับหินมากไหมวะเนี่ย นี่ level up แล้ว มันยืนนิ่งเหรอวะไม่สู้กูเหรอชิวๆนะมันชิวๆไม่สู้กันแล้ว ธนูเป็นเหี้ยอะไร <laughs> อันนี้มันท่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจวะกูงง <laughs> ท่าอะไรของวะเนี่ยอ๋อนี่เขาตั้งใจอ่ะเนี่ยอ้าวเหรอกูนึกว่าไม่ได้ตั้งใจ กูสับสนมากในเกมนี้อันไหนมึงตั้งใจไหนมึงไม่ได้ตั้งใจวะ เฮ้ยอะไรวะอยู่ดีมีตัวอะไรมึงลอยลงมา วิธีสู้วิธีการเปิดตัวบอสคืออยู่ดีเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งลอยลงมาโอ้โหเลือดมันเป็นพันเลยวะเชี่ยเราตีทีแม่งเท่าไหร่วะ50เฮ้ยชนะได้อยู่เราลุมแล้วกูจะปล่อย skill แล้วโอ้โห22แรงมากเฮ้ย กูกิ้งมึงกิ้งกูกิ้งมึงก็กิ้งกูก็กิ้งด้วยเอานี่แล้วไอ้ตรงนี้นะครับเห็นไหม มันว่างไปนิดหนึ่งใช่ปะเนี่ยผมกด4ทีเนี่ยว่ามันจะขึ้นไปข้างบนข้างล่างเนี่ยเหมือนมึงแบบเอาออกแล้วแบบมึงลืมไปว่าแบบมึงต้องเลือกไม่ได้ด้วยเสือกเลือกได้ เฮ้ยมีเลือกอาวุธได้ด้วยวะ โคตรเจ๋งเลย ไม่มีเหี้ยอะไรใส่เลย แล้วกูไม่เคยเห็นมัน drop อะไรเลยด้วย มีอาวุธจริงป่าวะ
ถ้าอยากดูคลิปแบบนี้อีกสามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ